สวัสดีค่ะ เหมียวนะคะ ภัทรธิดาปิ่นทองค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายของ อีซูซุ เคียงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ สาขาของเรานะคะอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ อยู่บนถนนสายบุรีรัมย์นางรองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเหมียวจะพาไปชมรถอยู่รุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่แต่งพิเศษมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของกระจังหน้ารถรุ่นนี้กันก่อนนะคะ จะมีส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ จะได้ให้ความสว่างค่อนข้างมากนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีความพิเศษนะคะ ตรงกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เฉพาะรุ่น X Series กระจังหน้าสองชั้นสีดำแบบนี้เลยนะคะ รุ่นทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสองชั้น ทีนี้มาดูในส่วนของโลโก้นิดนึงนะคะ โลโก้ Isuzu สีแดง ตรงนี้จะมาเฉพาะรุ่นของ X Series นะคะ อ่า เป็นโลโก้ Isuzu สีแดงเฉพาะรุ่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างๆตัวรถกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด สีดำนะคะ ถ้าเป็น X Series จะได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด สีดำ ตรงกลางก็จะยังเป็นโลโก้สีแดง Isuzu แบบนี้นะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางรุ่นนี้นะคะ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อาร์ สิบแปด ก็คือขอบ สิบแปด สิบแปด นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นส่วนของล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของยางจะเป็นอของบริดจสโตนนะคะ ยางแท้จากโรงงานนะคะ จะมีในส่วนกันสะเทือนด้านล่างนะคะ ช่วงข้างหน้านะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะคะ พร้อมคอยสปริงนะคะ สัญลักษณ์ X นะคะ ตัวนี้จะมาเฉพาะรุ่นเช่นเดียวกันจะมีใน X Series ของทุกคันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เขาจะมีไฟเลี้ยวมาให้ ถ้าเป็นส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกเหมือนกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตู ด้านนี้ก็จะเป็นสีขาวอ่าสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็คือติดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มให้ก็เป็นจานรองมือเปิดนะคะ คือคันนี้ตกแต่งพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของบันไดข้างแบบ built-in ที่มีมาให้แบบสีดำนะคะ อ่า ทีนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นนี้เขาจะมีกระบะติดกับ roll bar มาพร้อมนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาชมทางด้านหลังของตัวรถกันนะคะ รุ่นนี้จะมีไฟท้ายที่สวยงามนะคะ เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ สัญลักษณ์ X Series นะคะ ที่ฝาท้ายตรงนี้เลย มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ Built-in นะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะมาพร้อมกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ การใช้งานของเขาก็คือเวลาที่เราเข้าเกียร์ อาร์ เกียร์ถอยนะคะ จะมีเส้นปรากฏที่หน้าจอด้านในนะคะ ตรงโลโก้เขาจะเป็น Isuzu นะคะ สีแดงนะคะ จะไม่ใช่สีโครเมียมเหมือนเหมือนรุ่นปกติทั่วไปนะคะ ก็คือรุ่นพิเศษ ค่ะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะสำหรับรุ่น X Series รุ่นนี้เขาจะมีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเองอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมนะคะ ใช้งานเหมือนกันกับหน้าจอ เพียงแต่ว่าเราเป็นผู้ขับขี่เราสามารถบังคับที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของการทำงานของกล้องมองหลังเนี่ย เวลาเข้าเกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยมันจะปรากฏที่หน้าจอนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีที่ชาร์จแบตหรือ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าเกิดว่าเรามีโทรศัพท์หลายตัวนะคะ ต้องการใช้งานก็ซื้ออะแดปเตอร์แปลงเสียบเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนของเกียร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้แบบ Revtronic นะคะ ในส่วนด้านหน้าของ X Series ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ X นะคะ สัญลักษณ์ X ยังมีให้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ในรุ่นปกตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแอร์บ้างนะคะ แอร์เนี่ยก็จะถูกออกแบบมาให้ความหรูหราใช้งานง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะมีเพียงสามปุ่มนะคะ เลือกทิศทางแอร์นะคะ พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ขึ้นเขาลงเขาเวลาที่เราใช้งานรถขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีตัวช่วยเป็นเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของประตูข้างนะคะ ประตูข้างก็จะออกแบบมาให้มีความหรูหราเฉพาะรุ่นนะคะ จะเป็นลักษณะบุนุ่มมาให้แบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยู เอส บี ต้องการชาร์จแบตนะคะ ตรงนี้ใช้งานง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เบาะนั่งตอนหลังก็จะเป็นเบาะแบบกึ่งหนังแท้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงกลางก็จะมีที่พักแขนให้สามารถวางแก้วน้ำได้แบบสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะคะ คือต้องบอกว่ารุ่นนี้อเนกประสงค์มากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ ต้องการรถเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นในรุ่นสี่ประตูยกสูง และเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นนี้แนะนำได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ตอบสนองลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกระบะท้ายกันบ้างนะคะค่ะ เปิดได้ง่ายๆ รุ่นนี้นะคะจะถูกออกแบบกระบะมานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวางเลยนะคะ เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะคะ ที่นั่งได้ห้าที่นั่งแล้วก็มีกระบะท้ายที่กว้างขวางสามารถขนย้ายหรือว่าใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ฝาท้ายก็เปิดง่ายมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาไม่ธรรมดา หมายถึงตัวกระบะท้าย ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รุ่นนี้ไปเนี่ย ในส่วนของกระบะที่ติดกะโลบาเนี่ยราคาค่อนข้างแรงนะคะ ไม่ธรรมดาเลย แต่ถ้าลูกค้าได้รุ่นนี้มาเนี่ยบอกว่าคุ้มมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ X-Series สี่ ประตูตัวท็อปสุดที่พาไปชมกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจแคมเปญอยากจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะ ของเรานะคะมีแคมเปญรองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ใช้เงินเพียงหลักหมื่นไม่เกิน ห้าหมื่น ก็สามารถออกรถได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ท่านไหนที่มาไม่ถูกนะคะ สาขาของเราอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์อยู่บนถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนั่นเองนะคะ หาง่ายค่ะ ท่านไหนที่มาไม่ถูกสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ